PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลงลึกกันในเรื่องที่น่าสนใจมากๆครับ คือเรื่องจีโนม หรือรหัสพันธุกรรมของเราเนี่ยกับการแพทย์เฉพาะบุคคล จากข้อมูลที่เราดูกันมานะครับ มีหลายแหล่งเลย ทั้งงานวิจัยบทความ เราจะมาดูกันว่าไอ้การถอดรหัสพันธุกรรมเนี่ยมันมีบทบาทสำคัญยังไง และก็ เทคโนโลยีใหม่ๆ มันเปลี่ยนวงการแพทย์ไปทางไหนบ้าง
ค่ะ ก็คือหัวข้อหลักๆ ที่เราจะคุยกันวันนี้ ก็จะเป็นเรื่องบทบาทของการตรวจพันธุกรรมในการแพทย์เฉพาะบุคคล ประโยชน์ของข้อมูลที่เราได้มา แล้วก็ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีจีโนมิกส์นี่แหละค่ะ
ครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ หัวใจสำคัญเลย การตรวจพันธุกรรมเนี่ยมันเข้ามาเกี่ยวกับการแพทย์เฉพาะบุคคลยังไงครับ ดูเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นเลย
ใช่ค่ะ คือมันเหมือนการเป็นการเปลี่ยนวิธีคิดเลยนะคะ จากเดิมที่อาจจะมองภาพรวม ใช้ยาแบบเดียวกันกับคนที่มีอาการคล้ายๆกัน แต่พอเรามีข้อมูลพันธุกรรมเนี่ย มันทำให้เราเจาะจงไปที่แต่ละคนได้เลยค่ะ ซึ่งข้อมูลที่ได้จากการตรวจเนี่ยแหละค่ะสำคัญมาก มันบอกอะไรได้หลายอย่าง อย่างแรกเลยคือช่วยประเมินความเสี่ยงค่ะ ความเสี่ยงในการเกิดโรคบางอย่างที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้
อ๋อ เช่นพวกโรคหัวใจหรือมะเร็งบางชนิดอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทำให้เราแบบว่าวางแผนป้องกันหรือว่าตรวจคัดกรองได้เร็วขึ้น
เข้าใจครับ เหมือนมีข้อมูลสุขภาพล่วงหน้าเลย แต่ในข้อมูลพูดถึงเรื่องการตอบสนองต่อยาด้วย อันนี้น่าสนใจมากครับ มันทำงานยังไงครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกประโยชน์สำคัญเลยค่ะ เขาเรียกว่าเภสัชพันธุศาสตร์หรือ pharmacogenomics คือรหัสพันธุกรรมของแต่ละคนเนี่ย มันส่งผลต่อวิธีที่ร่างกายเราจัดการกับยา ไม่ว่าจะเป็นการเผาผลาญหรือการตอบสนองต่อยาตัวนั้นๆ มันไม่เหมือนกัน
อ๋อครับครับ
ทีนี้พอเรารู้ข้อมูลตรงนี้ แพทย์ก็จะสามารถ เลือกยาที่มันน่าจะเหมาะกับคนไข้คนนี้ที่สุด หรือว่าปรับขนาดยาให้พอดีเป๊ะ ก็ช่วยลดความเสี่ยงจากผลข้างเคียง หรือว่าลดโอกาสที่ใช้ยาไปแล้วไม่ได้ผลค่ะ
โอ้โห ชัดเจนเลยครับ คือไม่ใช่แค่บอกความเสี่ยงในอนาคต แต่ช่วยให้การรักษาณปัจจุบันมันดีขึ้นด้วย ตรงจุดมากขึ้น แล้วเทคโนโลยีที่ชื่อ Next Generation Sequencing หรือ NGS ที่เราเห็นพูดถึงบ่อยๆ ในข้อมูลเนี่ยครับ มันเข้ามาตรงไหน ทำไมถึงดูสำคัญจังครับ
NGS นี่คือแบบว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกมเลยค่ะ ถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆนะคะ การถอดรหัสพันธุกรรมสมัยก่อนเนี่ย มันอาจจะช้ามาก แพงมาก เหมือนอ่านหนังสือทีละตัวอักษร แต่ NGS เนี่ย มันเหมือนกับว่าเรามีเครื่องมือที่อ่านข้อมูลพันธุกรรมได้ทีละเยอะๆ พร้อมๆกัน อาจจะอ่านทั้งจีโนมเลยก็ได้ แล้วก็ทำได้เร็วขึ้นมาก ต้นทุนก็ถูกลงเยอะมากเมื่อเทียบกับสมัยก่อน
เร็วขึ้นถูกลง แม่นยำขึ้นด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ โดยรวมก็คือมันทำให้การเข้าถึงข้อมูลพันธุกรรมเนี่ยมันง่ายขึ้น เร็วขึ้น แล้วก็มีความละเอียดมากขึ้น ไอความสามารถตรงนี้แหละค่ะ ที่มันเป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญ ที่ทำให้แนวคิดเรื่องการแพทย์เฉพาะบุคคลเนี่ยมันเริ่มเป็นจริงขึ้นมาได้ ไม่ใช่แค่เรื่องในทฤษฎีอีกต่อไป เราสามารถเอาข้อมูลที่ซับซ้อนมากๆของแต่ละคน มาวิเคราะห์ หาแนวทางการรักษาที่เหมาะกับเขาจริง ๆ ได้
ฟังดูการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะครับ การเข้าถึงข้อมูลจีโนมที่ง่ายขึ้น เร็วขึ้นแบบนี้ มันเปิดโอกาสใหม่ๆ เยอะมากจริงๆ ทั้งการวินิจฉัย การป้องกันโรค การรักษา
ใช่เลยค่ะ
แต่ก็นั่นแหละครับ พอมีข้อมูลที่มันละเอียดอ่อนมากๆขนาดนี้มันก็ต้องมีประเด็นอื่น ๆ ให้คิดตามมาเหมือนกันนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ข้อมูลพันธุกรรมนี้มันส่วนตัวมาก ๆ แล้วก็บอกอะไรเกี่ยวกับเราได้เยอะจริง ๆ รวมถึงเรื่องสุขภาพในอนาคตด้วย มันก็เลยมีคำถามตามมาทั้งเรื่องความเป็นส่วนตัว จะเอาข้อมูลไปใช้อย่างไร ใครควรเข้าถึงได้บ้าง หรือแม้แต่ความเท่าเทียมในการเข้าถึงเทคโนโลยีพวกนี้ด้วยค่ะ
ครับ สรุปจากการที่เราลงลึกข้อมูลกันวันนี้ก็คือ เทคโนโลยีการถอดรหัสพันธุกรรม โดยเฉพาะ NGS เนี่ยกำลังทำให้การแพทย์เฉพาะบุคคลมันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาจริง ๆ มันเหมือนเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆ ที่ช่วยให้เราเข้าใจความเสี่ยงสุขภาพของตัวเอง แล้วก็ช่วยในการเลือกการรักษาที่มันเหมาะกับเราจริง ๆ ซึ่งประโยชน์มันเยอะมาก
ใช่ค่ะ ประโยชน์มีมากจริง ๆ แต่ก็อย่างที่คุยกันค่ะ ว่ามันก็มาพร้อมกับมิติอื่น ๆ ที่เราต้องมองควบคู่กันไปด้วย ซึ่งก็นำมาสู่คำถามปิดท้ายที่น่าสนใจนะคะ ลองคิดตามดูว่า ถ้าในอนาคตเนี่ยการวิเคราะห์จีโนมมันกลายเป็นเรื่องปกติมาก ๆ เหมือนเราไปตรวจเลือดทั่วไป มันจะมีผลกระทบอะไรที่เราอาจจะยังนึกไม่ถึงบ้างคะต่อวิธีที่เรามองเรื่องสุขภาพ ความรับผิดชอบต่อสุขภาพตัวเอง หรือแม้แต่โครงสร้างสังคมโดยรวม มันจะเปลี่ยนไปแค่ไหน